ีจะถึงเดือนหน้ามาชวนเที่ยวชวนฟินกับคู่จิ้นฟินเวอร์เวอร์วี่สิบสองกรกฎาคมมาฟินกับคู่นิวเอร์ธหรือวายอาโปิลจาก The ว a t e r ร o บ The s e r i e ีรีสโอ๊อยอยู่นี่หัวอ,อะไรทำไมต้องเบอร์นี้อ่ะ รักดาลและ5สิงหาจิ้นกันสุดๆกับสิงโตคริสหรือก้องพบอาทิตย์จากโซตัสเดอะซีรีส์แ่ให้นยช่ใหน่อยช่ในย,ในยสิสงิงหาและสิงหาสิงหาตะมืตะมีดีต่อใจกับออฟกันหรือ Big กโรม จากรุ่นพี่ซีเครตเลยซุปกระดูกกระอฟอันไหนเด็ดกว่ากันเออคนละแบบอันนี้มันอิ่มท้องครับอันนน้นมันอิ่มอะไรอิ่มใจกอดจอรอจิ้นโมเมนต์ฟินได้นายที่เกิลทุกวันเสาร์บ่ายตรงตรงทาง GMM 25